สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong นะครับที่จะมาชวนพูดชวนคุยแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ แน่นอนคลิปนี้ก็จะเป็นการบันทึกไว้ล่วงหน้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันนะครับชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิม สบายๆสไตล์เพื่อนกันนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์ MSI นะครับกับรุ่น Summit ก็เรียกว่าจริงๆแล้วซีรีส์นี้ถือว่าเป็นของดี จากทาง MSI เลยนะตอนนี้อาจจะมี line up ที่ขายในไทยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นรุ่น Summit E16 Flip จะว่าไปรุ่นนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้ขายไทย นะครับแต่ผมคิดว่า ถ้ามันมาก็ดีก็เลยอยากจะหยิบมาชวนคุยกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก ที่มัน ฟีเจอร์แน่นนะครับ ด้วยตัวสเปคเองนะครับเป็น i7 1360P ให้เป็น P Series นะครับที่เรียกว่าปกติแล้วจะอยู่ในกลุ่มของโน้ตบุ๊ก Thin and Light เน้นแบบพกพาแบตนานแต่ว่าตัวนี้จับคู่มากับตัวการ์ดจอแยกตัวแรงเลยนะครับ RTX 4060เรียกว่าทำงานเนี่ยก็ลื่นแหละ เล่นเกมก็ยังลื่นอยู่ดี เพราะว่าจริงๆ CPU i7 ตัวนี้ก็แรงเทียบเท่ากับตัว H Series ไปแล้วนะครับแล้วก็การ์ดจอเบอร์นี้ก็เล่นเกม ออนไลน์เกมออฟไลน์ก็ลื่นอะชัวร์ๆนะครับเทียบเท่ากับโน้ตบุ๊ก gaming เลยก็ได้แหละแต่มันเป็นโน้ตบุ๊กทำงานสายแบบ Business and Productivity ได้ซ้ำอาจจะแบบเป็นผู้บริหารที่เล่นเกมหรือว่าเป็นคนทำงาน สายที่ต้องจำเป็นมีการ render 3D ตัวนี้ก็น่าสนใจ จอเป็น Quad HD Plus นะครับ Refresh Rate 115 Hz P 300% แน่นอน เป็นซีรีส์ Flip มันก็จะสามารถพับได้ 360 องศา ทัชได้นะครับมีปากกามาให้แล้วก็เบาแค่ 1.9 โลเท่านั้นเอง เรียกว่าฟีเจอร์แน่นแล้วก็ครบเครื่องนะครับโอเค สำหรับตัว MSI Summit E16 Flip นะครับ ก็ถือว่าเป็นในกลุ่มของ Summit Series เน้นเรื่องของการทำงานแบบมืออาชีพ องค์กรหรือว่าระดับผู้บริหารน่ะ แต่จริงๆแล้วใครจะซื้อมาใช้งานก็ได้ ถ้าให้ผมเทียบเท่าเทียบเคียงผมว่ามันก็ feel ประมาณ ZenBook เหมือนกันเนาะ ประมาณ ZenBook ได้ แต่มันออกเป็นในกลุ่มของCommercial มากกว่า นะครับ ผมขอไล่เรียงตามตัวฟีเจอร์เลยกันแล้วกันเนาะ สำหรับตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับ แน่นอน Windows 11 Home อยู่แล้วแหละนะครับ ถ้าขาย Core i7 73 การ์ดจอ 4060 นะครับ มีเรื่องของระบบความร้อนนะครับ Dynamics Cooler Boost เป็นดีไซน์ที่แตกต่างจาก โน้ตบุ๊ก ของ MSI หลากหลายรุ่นนะครับ มีปากกานะครับ MSI Support Pen Support MPP 2.0 ก็คือรองรับแรงกดได้ดีได้แม่นยำได้เสมือนกับใช้ปากกาหรือว่าดินสอจริงๆเลยรวมไปถึงนะครับ มีเรื่องของ ระบบความปลอดภัยทั้งสแกนนิ้วแล้วก็สแกนหน้า เว็บแคมก็เป็น Full HD มีม่านชัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพดูรูปภาพก่อนก็ได้เนาะ รูปภาพนะครับ นี่เลย ก็มาทรงแบบ 2 in 1 แหละนะครับ ก็โชว์มาเลยว่าพับจอเป็นโหมดเต็นท์ได้นะ โหมดแล็ปท็อปนะครับ ปกติมีไฟคีย์บอร์ดสีขาวมี numpad มาให้ ขอบหน้าจอบาง ตัวเครื่องเป็นโลหะทั้งหมด แต่ว่าไปแล้วมันก็ จริงๆ ภาษาการออกแบบนะครับ ผมว่ามันก็มีความละม้าย คล้าย กับตัว ที่อยู่ในมือผมเลย กับ Prestige 16 ตัวนี้นะ ผมว่าใช่เลยดีกว่า แต่ต่างกันแค่ตัวสี แล้วก็การที่มันพับหน้าจอได้ 310 องศานะครับ ตัวนี้พับหน้าจอได้แค่ 180 วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอย สีดำเป็นสีดำด้านนะครับ ก็ดูสวยดี ดูดุดันดูเท่ดี แล้วก็ปากกาเป็นแบบ magnet นะครับ สามารถติด กับข้างๆเครื่องได้ด้วย การชาร์จไฟก็เป็น USB-C นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันครบถ้วนประมาณหนึ่ง เดี๋ยววิดีโอไปดูช่วงท้ายแล้วกันเนาะ CPU นะครับ ก็เป็นแบบ Hybrid Architecture มี P Core มี E Core นะครับ 12 Core ความเร็ว 5.0 GHz การ์ดจอแยกก็มีนะครับ เอาไป Render 3D ทำงาน3มิติ หรือหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วจะเล่นเกมก็ได้ ก็ลื่น ก็เหมาะ ก็ make sense ปกติตระกูลตัว Summit มันก็เน้นแบบ เน้นเตียนไลท์อะนะครับ แต่พอเป็นตัวเนี้ย 16 Flip มันแบบ มันเก่งรอบด้านดีกว่า แต่ก็คาดว่าราคาก็คงจะไม่ถูกแหละ ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้อง 50,000 up นะครับ หรือแพงกว่านั้น เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องของตัว RTX 40 Series เขา หน้าจอเป็น ratio 16:10 มีพื้นที่การใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น Golden Ratio Quad HD Plus 2560 คูณ 1600 พิกเซล Refresh Rate 165 Hz คิดว่าจอ gaming แล้วก็ค่าขอบเขตสีนะครับ P 300% ด้วย ไอ้ตรงเนี้ยเหนือชั้นกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ปกติเขาจะ sRGB 100 ใช่ไหม ตัวเนี้ย P 300% ซึ่งจริงๆจอเนี่ย มันก็สเปคเดียวกับอยู่ในผมนี่แหละนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กทำงานที่ให้เฮิร์ตมาสูงนะ แต่ว่าตัวนี้ปากกาก็ touch ได้นะครับ นิ้วก็ touch ได้ ใช้งาน multi-mode นะครับ เห็นไหมก็วางบนตักเป็นแล็ปท็อปความเป็นแท็บเล็ต นั่งนอนขีดเขียนได้นะครับ present งาน กับหน้าจอได้ โหมดเต็นท์โหมด stand ทำได้หมดแหละนะครับ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้เวลา 10 ชั่วโมง ตามที่เขาได้เคลมเอาไว้นะ ก็เรียกว่า มีการ์ดจอแยกก็จริง แต่ว่าแบตก็อึดพอตัวเลย เพราะว่าเขาเองก็ให้แบตความจุสูงมาให้นะครับ แล้วก็ตัว CPU ตัวการ์ดจอก็ฉลาดในการจัดการอย่างดี ส่วนนี้จะเป็นเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ Dynamics Cooler Boost นะครับ จะเป็นการเห็นไหม มันดีไซน์เหมือนปกติเนาะ มันเอา CPU ตัวการ์ดจอเนี่ยห่างกันออกไป แล้วก็เลือกจะแบบเอาไปเนี่ยนะครับ กลับเข้ามาที่ตรงกลาง ผ่านตัวชุดพัดลม 2 ตัวแล้วก็ฟิน เป่าออกไปด้านหลังใต้หน้าจอเว้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องของอันนี้แหละว่าก็ยิ่งห่างกันก็ยิ่งดีก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะครั้นจะให้ทำการระบายความร้อนแบบโน้ตบุ๊กปกติ มันก็จะสูญเสียพื้นที่ด้านข้างออกไป คืออาจจะหนาขึ้นเป็นต้นนะครับ มันก็เลยต้องทำแบบนี้ ก็เรียกว่าทำงานได้เงียบด้วยเนาะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อเอ้ยไม่เหมือนพอร์ตเชื่อมอ๋อโอเคโอเค พอร์ตมันไม่เหมือนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอแยกตัวแรงนะครับ มันใช้ไฟเยอะกว่า เรียกว่า PD 100 วัตต์เอาไม่อยู่แล้วกัน อ่ะพอร์ตเชื่อมต่อแล้วกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นทางซ้ายก่อนเนาะ ช่องต่อไฟและไมค์นะครับ ปกติ Micro SD card Reader แล้วก็ USB A 3.2 นะครับ Type A HDMI 2.1 ถัดมาทางขวาเครื่องทางขวาของรูปนี้นะครับ ก็จะเป็น DC in หัวกลม แล้วก็ USB Type C แบบ 2 ช่องนะครับ ในช่องทางซ้ายแรกเนี่ยจะรองรับการใช้งานแบบ Full Function ด้วย ส่วนอีกช่องหนึ่งก็จะเน้นโอนข้อมูลเป็นหลักมากกว่า สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัว Lock Switch ตัวม่านชัตเตอร์นะครับ แต่ก็นะ น่าจะให้พอร์ต Thunderbolt 4 มาเลย 2 ช่อง จบๆไป ไม่ต้องคิดเยอะ อย่างตัวเนี้ยอยู่กับผมเนี่ย มันจะเป็น Thunderbolt 4 2 ช่องนะเนี่ย แต่ตัวนี้ไม่ใช่แฮะ Wi-Fi 6E นะครับ อื่นๆมีอะไรไหมเอ่ย ก็เป็นเรื่องของกล้อง เป็นแบบมี noise cancelling นะครับ ไมโครโฟนก็ 4 ตัวนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ดีแน่นอน เรื่องของการวิดีโอคอลหายห่วง มีเรื่องของ Enterprise Grade Security มี Trust Platform Module 2.0 นะครับ ก็เป็นการเข้ารหัสแบบภายในของเขา ตั้งแต่ตัวฮาร์ดแวร์เลย มีเรื่องของตัว Video Hello สแกนนิ้วสแกนหน้านะครับ แล้วก็มีม่านชัตเตอร์แบบด้านข้างตัวเครื่อง มีความทนทานระดับ Military Grade แล้วก็สเปคโดยรวมก็ประมาณนี้ ส่วนพวกแรมคงจะเป็น 16 GB ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ SSD ก็1 TB นะครับ ราคาก็คาดการณ์ว่าก็น่าจะมี 50,000 อัพ 60,000 นะ ถ้าขายไทยนะ อื่นๆล่ะ อื่นๆมีอีกไหมเอ่ย ที่เขาไม่ได้บอกในส่วนนี้นะครับ สีสัน Ink Black อันนี้ก็เป็นสีเอกลักษณ์ของทาง Summit เลย ไม่ได้บอกค่า TDP แต่เข้าใจว่าคงจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเครื่องมันบางและเบานะครับ ลำโพง 2 ตัว แรมก็คือ on board มาเลยนะครับ LPDDR5 ปกตินี้ SSD 1 TB นะครับ Gen 4 แน่นอน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะแดปเตอร์ 110 วัตต์ แต่ก็จะรองรับการชาร์จแบบ PD 100 วัตต์ได้ แต่แบบนั้นมันก็จะความเร็ววิ่งได้ไม่เต็มนะ ถ้าต้องการ full load นะครับ แต่ถ้าใช้ทั่วไป PD 100 วัตต์ ซื้อมาตั้งหากก็ใช้งานได้เหมือนกันแหละ แบตเตอรี่เป็น 2 วัตต์อาวนะครับ น้ำหนักความเบาเป็นปอนด์แล้วกัน แต่ว่าเทียบเคียงก็ 1.9 กิโลกรัม โอเค เดี๋ยวมาดูวิดีโอปิดท้ายกันนะครับก็เรียกว่าพวกงานประกอบนะครับ finishing profile ต่างๆ material แบบเป็นเรื่องนี้ผมหายห่วงแหละนะครับ ต้องกังวลว่าจะถูกไหม จะพรีเมียมไหมนะครับ ดีแน่นอน ก็เรียกว่าแม้ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศที่แบบอาจจะไม่ได้ใช้งานการ์ดจอแยก แต่ผมคิดว่าถ้าใครแบบ เอ้ย เปิดเล่นเกมหน่อยเปล่าวะ แล้วงบสูงนะครับ ซื้อตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นจะให้ซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งไว้ทำงานก็กระไรอยู่ ซื้อเครื่องเดียวจบๆไป ทำงานก็ได้ครับ เล่นเกมก็ดี เรื่องความปลอดภัยก็ครบถ้วนครบครัน วิดีโอคอลก็ยอดเยี่ยม โอเคแหละ ข้อสังเกตเดียวอ่ะ 2 ข้อแล้วกัน ผมว่าราคาคง ไม่ถูก เป็นเรื่องปกติเข้าใจได้ 2 ก็คือว่าไม่ให้ได้พอร์ตโอ4ก็แข่งได้นะ โน้ตบุ๊กระดับนี้แล้วให้มาก็จบไป อาจจะมองว่าไม่ได้ใช้หรือเปล่า มองว่า ราคาเนี้ยให้มาเถอะนะครับ โอเคสำหรับ MSI Summit E16 Flip ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงรอรู้กันว่า มันจะมีขายไหมนะครับ หรือว่าไม่มีแล้วจะมาอีกทีนึงเป็นแบบ Core Ultra ไปเลยหรือเปล่านะครับ ก็รอดูกันอีกทีนึงกันแล้วกัน แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กสาย Business and Productivity ของทาง MSI ที่น่าสนใจ อีกหนึ่งตัวละกันนะครับ ก็เรียกว่า อาจจะไม่ขาย แต่ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังกันเป็นข้อมูลไว้ประกอบนะครับ สำหรับในวิดีโอคลิปนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วย สวัสดีครับ